สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยครับผมในวันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่น game Anime Defender กันนั่นเองนะฮะซึ่งโอเคนะครับ ซึ่งผมเคยเล่น ไอ้ map นี้ไปแล้วนะครับผมก็ ตอนนี้ก็เวล97แล้ว แต่ว่าไม่ได้อ่านให้ดูนะฮะแต่ผมจะเริ่มเล่นใหม่เลยละกันนะครับผมโอเค let's go ตอนก็เลยต้อง summon ก่อนใช่ปะมา เป็นระดับ rare ใช่ไหมอู้ตัวอะไรวะ ผู้เก็บเกี่ยววิญญาณเหรอ อันนี้น่าจะอยู่แบบว่าในเรื่อง บีดปะ ผมไม่แน่ใจนะครับ โอเค นี่นะทุกคน ซึ่งมันก็จะ ให้มา summon ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไร นะเวลก็ตอนนี้เพจผมเนี่ยอยู่ที่200 ตอนนี้ไม่น่าจะ สุ่มได้นะครับแล้วก็น่าจะใส่โค้ดไม่ได้ด้วย เพราะว่ามันต้องเวล8ก่อนนะครับผม ก็ เราจะมาสุ่มสัก หน่อยแล้วกัน เอาให้ผมได้ไอ้เนี้ย ทุกคนคิดว่าผมจะได้ปะไม่รู้แหละ แต่ผมสุ่มไปก่อนนะครับ มาตัวแรกระดับ rare มาเลย โซโลมา ตัวที่2ขอ epic ก็ได้ อย่างน้อยก็ epic นะครับ ตัวที่2อะไรไม่รู้นะครับ ไม่รู้ชื่อ โคมาสเตอร์นะฮะ ตัวอะไรไม่รู้นะครับ โอ้ไม่ได้ epic เลยอะ แต่ได้นัตสึมาก็ถือว่าโอเคเนาะเพราะนัตสึมันติดไฟไง โอเคเดี๋ยวจะเอาเป็น ตัวนี้ไปเลยละกัน เอาตัวนี้ดีกว่านะ ผมชอบโซโลมากกว่า เฮ้ย ได้ quest มา ได้มา90นะครับ นะส่งสักหน่อย เผื่อได้ โอเค ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าครับทุกคน ซึ่ง นี่ไงตรงนี้เพย์ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นด่านแรกนะฮะมันก็ต้องด่านแรกอยู่แล้วนะครับ โอเค เฮ้ย game มันอัปเดตด้วยเหรอทุกคน ปกติมันไม่มีไอ้คูณ2คูณ3นะ โอ้ย ผมว่าดีแต่เอาคูณ1ไว้ก่อน ผมว่ามอนผมเนี่ยไม่น่าไหวนะครับ แต่จะวางเป็น ตัวนี้ก่อนละกันนะฮะ แล้วก็ ทุกคนคิดว่าผมจะ skip wave เนี่ยได้ไหม ไม่รู้อะแต่ผม skip ไปนะครับ ก็ damage 12โอเคได้อยู่ จะวางตรงนี้ไปนะครับ เพราะว่ามันติดไฟแล้วก็ cooldown ก็โอเคด้วย นะครับ คูณ2เลยปะผมว่าคูณ2เลย นะครับ วางเป็น4แถวแบบนี้ หลุดไหม หลุดไหม ไม่น่าจะหลุดหรือเปล่า โอเค ต่อไปวางตัวนี้ผมจะวางไว้ตรงกลางกันนะครับ ก็ นี่ damage ก็ใช้ได้มั้งนะครับสำหรับตัว rare นะ โอเค เดี๋ยวผมจะ อัพตัวนี้เป็นหลักแล้วกันนะครับ ต่อไปเป็น Flash Step Cut นะครับ คือ อุ้ยวง LE นะครับ ดีดีดีนะครับ ดีดีเพราะว่าตัว rare วง LE นี่คือแบบดีอยู่นะ สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ โอเค ต่อไปวางโซโลบ้างดีกว่านะครับ โซโลเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ อุ้ยบอกเลยว่ากดคูณ2เนี่ยคือแบบ ไวอะตอนนี้ wave 9แล้วนะทุกคน ไวมาก นะครับ เฮ้ยโซโลก็ LE เหรอเนี่ย ผมไม่รู้อ่ะ แต่ตัวนี้น่าจะดีกว่าเนาะ เพราะว่า cooldown มันไวกว่า นะครับ ก็น่าจะ easy นะครับ อัพตัวนี้ด้วยนะครับ อัพไป คนละขั้นเลย มันจะได้แบบ กระจาย damage ไง นะฮะ wave 11แล้ว โคตรไวอ่ะทุกคน ไวมาก ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะจบตอนไหนนะครับตอนนี้ ซึ่งอันนี้เป็นรหัสรองนะครับผม ซึ่งรหัสรองผมคือ ก็ไม่ได้เล่นแบบนี้นะครับ แต่รหัสหลักผมเล่นไง นะครับ รหัสหลักผมก็ เริ่มรู้สึกแบบ เบื่อๆนะครับ อยากจะลองเล่นใหม่สักครั้ง แต่ผมไม่เคยอัดคลิปให้ทุกคนดูนะ เพราะว่า ผมแบบ ตอนนั้นมันขี้เกียจนะฮะ ผมเล่นอย่างเดียวผมติดมากตอนนั้นนะ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวเอาไว้แบบสักวันเราจะมารีวิวรหัสของเราแล้วกันนะครับ ก็มีตัวแบบ mythic เยอะอยู่นะครับ เยอะเลยแหละ นะครับ ก็ เติมไปเยอะเหมือนกันนะครับ มี VIP ด้วย แต่ผมว่ารหัสนี้เนี่ย อาจจะไม่เติมหรือเปล่าไม่แน่ นะก็รอดูก่อนแล้วกันนะครับ พูดไปพูดมาตอนนี้ wave 14 แล้วนะครับ บอกเลยว่าโคตรจะไว โอเค ไวมากครับทุกคน ตอนนี้ wave 15 แล้วนะฮะ บอสออกมาแล้ว บอสก็จะเป็น น่าจะ ตัวอะไรวะทุกคน ไม่รู้ว่ะ มันเป็นด่านวันพีซนะทุกคน โอเค ก็ easy นะครับ easy เดี๋ยวเราด่านต่อไปเลยแล้วกันนะครับ let's go บอกเลยผมชอบเกมนี้อย่างหนึ่งนะครับก็คือแบบว่ามันแบบไม่ต้องออกเข้าใหม่ไม่ต้องโหลดแมปเข้าใหม่คือมันเล่นให้เลยนะฮะถือว่าดีเหมือนกันครับดีมากๆเลยแหละ แต่จะออกถ้าจบตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปอันนั้นแหละนะไปสุ่มได้ป่าวะทุกคน ไม่รู้เว้ย ไม่น่าได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โหทุกคนดูดิ wave 7แล้วเนี่ย wave 7แล้วทุกคนแป๊บแป๊บเดียวเองนะครับไม่ถึง1 นาทีด้วยผมว่านะ โอเคเดี๋ยวเราจะอัพไอ้ตัวนี้ ให้มันตันเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้น่าจะเคลียร์มอนได้ไวสุดแล้วผมว่า ผมว่าผมจะตั้งชื่อซีรีส์นี้ว่ากากไปเทพละกันนะครับเพราะว่า คือผมเล่นไปแล้วไงนะครับก็เลยจะ เล่นซีรีส์เป็นกากไปเทพนี่แหละเนาะ โอเคประมาณนั้น คือบอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ต้องใช้เวลมันก็ใส่โค้ดได้นะฮะคือเวล1ก็ใส่โค้ดได้เลย นะครับผมแต่ตอนนี้ต้องเวล8แล้วเนาะ ก็ น่าเสียดายเหมือนกัน เพราะผมอยากสุ่มมากตอนนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรรอเวล8นะฮะ แต่เกมนี้เวลก็ขึ้นยากเหมือนกันนะครับ ยากเลยแหละ แล้วก็ ขอโทษที่หายไปนานนะครับคือผมเพิ่งมาลงคลิปนะครับจาก หลายเดือนแล้วนะฮะไม่ได้ลงคลิปมาหลายเดือนมากนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็ มันติดเรียน อย่าเรียกว่าติดเรียนเลยเขาเรียกว่าไงงานมันเยอะ นะครับผมแล้วก็ผมใช้ไปวันหนึ่งเนี่ยก็หมดแหละไม่มีเวลามาอัดคลิปหรอกเสาร์อาทิตย์ผมก็ไม่ได้อัดคลิปเนาะเพราะว่า ก็ไปทำงานที่โรงเรียนบ้างนะครับไปอะไรบ้างนะก็เลยไม่มีเวลาเลยแต่ตอนนี้ก็ลงล็อกแล้วนะฮะเพราะว่า เราย้ายนะครับย้ายบ้าน ก็อาจจะเล่นได้นะครับผมโอเคประมาณนั้น ตอนนี้พูดแบบว่าพูดไปพูดมานี่เวฟ15แล้วนะ ก็โอเค ไม่น่ายากนะครับผม ไอ้ตัวนี้มันก็วงใหญ่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าดี โอเค เดี๋ยวเราออกไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไป ดูเพชรของเรานะครับว่าตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเราอยากสุ่ม ผมอยากจะสุ่มตัวมารีวิวอ่ะ เดี๋ยวนะคือเราจะรีวิวตัวไอ้พวกนี้เหรอเนี่ย ช่างมันละกันนะครับ โอเคเอ้ย quest เฮ้ย quest ได้ สวย ได้เพชรมา200กับ5คริสตัลนะครับอันนี้จะเป็นการ สุ่มใช่ไหม ตอนนี้มีอยู่495 เราขาด5เพชร เราก็จะได้แล้วนะฮะตอนนี้เป็นกี่โมงอะตอนนี้เหลืออีก5นาทีตู้จะรีเนาะก็รอตู้หน้าเลยแล้วกัน นะครับแต่ผมอยากได้ไอ้ตัวเนี้ยอาจารย์ขาไฟเหรอก็คือซันจิใช่ปะ หน้าไม่เหมือนซันจิแบบสักนิดอะ ไม่เหมือนเลยอะนะครับไม่เหมือนเลย ไม่น่า <laughs> ผมไม่น่าเล่นไหวอะ ถึงจะเล่นแต่ก็เล่นไม่ได้หรอกครับทุกคน เอ๊ะทำไมมันมอนมันบั๊กอย่างนี้วะเนี่ย เน็ตผมกากหรอวะ ไม่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อด่านที่3เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวสูตรผมเนี่ยก็คือแบบผมจะไม่ กดโหมดยากก่อนนะครับผมจะเล่นไปถึง6ด่านเลยแล้วก็ค่อยมาเล่นด่าน1ด่านยากใหม่นะเพราะว่า ผมถนัดแบบเนี้ยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมว่าเราตัดไปเลยแล้วกันนะครับตัดไปตอนที่เราจบ ด่านนี้นะครับเพราะว่ามันน่าจะเสียเวลาเพราะมันก็เป็นแพทเทิร์นเดิมๆเดิมๆนะครับไม่ใช่เดินๆอะไรเลย โอเคก็เดี๋ยวตัดไปเลยแล้วกันนะครับผมโอเค โอเคก็จะตาละเรียบร้อยฮะไม่รอด ได้มาอีก110เพชร ก็น่าจะสุ่มได้แหละแล้วก็ตอนนี้ก็ตู้รีแล้วนะครับ บอกเลยว่าเล่นตาหนึ่งเนี่ยไวมาก ไวจริงๆอ่ะทุกคน โอเคประจำวันได้100เพชร มา เดี๋ยวเราไป summon ก่อนดีกว่านะครับผม summon ไปแล้ว let's go เป็นอุ้ยตัวนี้ตัวเงินดีเหมือนกันนะครับ S S ตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน แบบสำหรับผู้เล่นใหม่นะ มันไม่มีแบบตู้แบบพิเศษหรอวะทุกคน มันต้องมีดิ อันนี้คืออะไรอะวิญญาณเหรอ อะไรวะ คืออะไรอะ ช่างมันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้ความปรารถนาสุดพิเศษ นี่เป็นกิจกรรมใหม่นะครับผมไม่ค่อย รู้เนาะ มีอะไรไหมเนี่ยผมก็ยังไม่ชมแมปเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานแหละนะครับ แต่500เพชรวิ่งมี50เลยนะ แต่เราเอา500เพชรพอไม่มีตังค์ โอ้โหได้เป็นแบบอีพิกว่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เราได้เป็นแบบอันนั้นด้วยนะครับเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรวะ เขาเรียกอะไรวะ มันเรียกอะไรแบบเนี้ย เงางามอ่ะมันเรียกอะไรนะเฮ้ยลืมชื่อเฉย ชายนี่ชายนี่นะครับ โอเคแต่เราจะเอา ตัวนี้ออก นะครับ เอาไฟตัวนี้มาแทน โอเคตัวนี้น่าจะดีกว่านะถึง damage จะน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ game นี้นะครับใช้นี่มันสามารถใส่เครื่องประดับได้ นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเอาตัวไหนเอาดีวะ ตัวนี้กันผมชอบโซโลอ่ะเอาตัวนี้ใส่เข้าไป ประมาณนี้นะแล้วก็ใส่ชุดมันด้วย เอาไม่ใส่ชุดให้วะ เดี๋ยวชุด ใส่ไปเด้ นี่เฟี้ยวมากเฟี้ยวจัด เดี๋ยวเรามาดูนะมันมีอะไรมั่งอันนี้จะเป็นห้องโถงกระจก มันคืออะไรอ๋อ อันนี้เหมือนจะเป็น อันนั้นวะหอคอยอ่ะไอ้แบบไม่รู้ไม่ใช่หอคอย มันเรียกอะไรวะ ที่แบบด่านมันแบบมีทางมีมอนออกมาเยอะๆอ่ะ คือแม่งผมเคยไปเล่นครั้งหนึ่งเว้ยแล้วแบบ แล้วคือแบบอะไรเนี่ย แล้วคือมันยากมากนะครับแต่อันนี้คืออะไร What the อันนี้คืออะไร มันคืออะไร มันอลังการยังวะทุกคน อย่าบอกนะมันให้ตัวเราวิตัวอะไรอ่ะ โอ้ my god เพิ่ม unit เหรอ ลองเอาเอ็นไปดิ เลเวล30เหรอ การได้บอกน่าจะเป็นการแบบเลือกตัวแล้วก็ไปอันนั้นนะครับไป เขาเรียกอะไรวะ ไปแบบไปสู้อ่ะนั่นแหละนะครับ เอ้า อ๋อไม่ให้ดูเหรอ ซีซั่นแรกเป็นหมีนะผมมีหมีนะทุกคนในรหัสเก่าอ่ะ อันนี้จะเป็นการ join group หรอ ได้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมไป join group ก่อนนะครับ join group ใช่ไหม join group ใช่ไหม ยังไงวะทุกคนจอยยังไงเนี่ย กดไป เอ้าไม่ได้หรอ อันนี้ไงกรุ๊ปมัน มาเดี๋ยวเราไปจอยกันดีกว่า เราจะได้เพชรฟรี เอ้าต้องทำอันนี้ด้วย puzzle ได้เดี๋ยวทำแป๊บเสร็จแล้ว ถูกปะถูกโอเค เรียบร้อยแล้ว join group แล้วเราก็จะได้เพชรฟรีแล้วทุกคน อัปเดต 5.5 แล้วนะ ผมเล่นตอนอัปเดตแรกๆเลยแบบ เล่นวันแรกเลยอ่ะ มาตอนนี้เราได้แล้ว อ๋อโอเคเวล5อะไรวะเวล5เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าครับตอนนี้เราได้ เอสมาตาคีมาแล้ว เดี๋ยวผมอยากจะสุ่มนิสัยให้มันว่ะถึงมันจะเป็นความคิดที่โง่ๆแต่ว่า ผมอยากสุ่มให้จริงๆอ่ะ เพราะว่ามันควรเอาเป็นแบบ ไว้แบบเป็นอะไรนะ mythic นะครับ แต่ผมไม่สน โอ้ได้เป็นระยะโอเคระยะก็ยังดี ได้มา17ต่อตัวเก่าเท่าไหร่14เลยนะ เพิ่มมาตั้งเยอะเยอะป่าวะเยอะแหละ อย่างน้อยก็ได้อันนี้โอเคก็โอเคแหละ ไป เดี๋ยวเราไปเล่นด่าน6ด่านแล้วก็จะจบคลิปนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวข้างหน้าเรามาต่อด่านที่2นะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นด่าน โหมด hard นอกรอบละกันนะครับเพราะว่ามันเป็นด่านเดิมเนาะ ไปเดี๋ยวเราเล่นไปถึงด่านที่6เรามาถ่ายดูละกันนะครับผมโอเค let's go เดี๋ยวเรารีวิวตัวนี้ก่อน วางตัวแรกไป อันนี้เป็น S นะครับผม ช้าว่ะเดี๋ยว นี่เป็น S นะทุกคน ว่าเราวางหลายๆตัวดีกว่า โอเคเพราะคูลดาวมันนานมากนะครับ หรือตัวเก่าดีกว่าไม่ดิตัวใหม่ต้องดีกว่า เนี่ย damage ก็เยอะแล้วเนี่ย โอเค ต่อไปเป็นไฟพิล่าเหรอ ให้เรามารีวิวตัวละคร epic เหรอเนี่ย ช่างมาละกันนะครับ เป็นแบบวง AOE นะ วงไม่ใหญ่เลย แต่เอฟเฟกต์สวยนะนี่ขนาด epic นะ เอฟเฟกต์สวยสวย แต่มันไม่ได้เวอร์ไงเพราะมันเป็น epic นะครับ มาเดี๋ยวเราลองอัพเต็ม นะครับว่า มันเต็มแล้วมันจะเก่งไหมนะครับ ถ้าวางตรงนี้อาจจะคุ้มนะฮะแต่ตรงนี้ก็คุ้มแล้วแหละ เพราะว่ามอนไม่ได้ยากมากนะครับ ก็ ถามผมว่าโอเคไหมหรอ ก็โอเคนะครับติดไฟด้วยโอเค AOE ด้วยนะครับวงไม่ใหญ่มากแต่ก็โอเคสำหรับตัว epic ตัวเริ่มเกม นะครับ งั้นก็โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เรา wave ไม่ใช่ wave ดิเขาเรียกอะไรด่านที่6เลยแล้วกันนะครับเราก็จะไปสุ่มปิดท้ายกันดูซิว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่าก็ไปดูกันแล้วกันนะครับผมก็ ไป ขอเล่นก่อนนะครับ ผมว่าผมอัพประมาณนี้แหละนะครับน่าจะผ่านแหละเนาะ โอเคประมาณนี้แหละผ่านชัวร์ นะครับ ดูซิผ่านไหมตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยครับว่าเพชรผมได้เท่าไหร่แล้ว น่าจะได้เยอะแล้วแหละนะฮะแต่เรามาสุ่มกันแล้วกันนะครับผมขอ regen พอเลยนะครับ ขอแค่ regen นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บเพชรไว้สุ่มรอบหน้าด้วยนะถ้ามันเหลือ ตอนนี้15แล้วนะครับเจอเป็นบาร์กี้นะฮะ ไม่น่าจะยากนะครับผม ไม่น่ายากนะฮะตอนนี้ก็ เลือดก็ ลด จะตายแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ เฮ้ย มีรถด้วยเหรอ แล้วตัวนี้นะครับ มันนั้นด้วยนะ สโล ซึ่งหลุดไม่หลุด อย่าบอกนะหลุด คนหลุดว่ะ ว้าว หลุดโว้ย หลุดทุกคนชิบหายแล้ว แม่งหลุดไวเกิน เดี๋ยวขอช้าหน่อย <gasps> โอเค ทันทุกคน สวย สวย โอ้ เกือบแย่เลยทุกคน เกือบแย่ เราไม่มีตัวดีๆ ผมว่าด่านต่อไปเนี่ย ถ้าด่านยากก็อาจจะไม่ผ่านนะฮะ ตอนนี้เรามี 1,200 เพชร และตอนนี้เราเวล 6 แล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นได้แล้วใช่ไหมนี่ ได้มา 500 เพชรนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ซึ่ง quest ก็ไม่มี quest อะไรเลยเหรอ ไม่น่ามีนะครับ ส่วนใดนี้ก็ต้องเล่นครบเนาะ อันนี้น่าจะคุ้มอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปหาเพื่อนเล่นดูนะครับ มาอีก 15 นาทีตู้รีนะครับ แต่ผมขอได้ไอตัว regen นี้สักครั้ง โอ้โห ไม่มาว่ะทุกคน เป็นแบบอะไรหมดเลยอะมา ให้มันจบ ไม่จบว่ะ โอ้ย อุ้ย shiny บาร์กี้ shiny ครั้งสุดท้ายแล้วทุกคน ไม่มาว่ะ แต่เมื่อกี้ผมเห็นเกือบ มันน่าจะเกือบการันตีแล้วปะ อีก 5 รอบนะครับ อย่าบอกนะเหลือ 5 เพชรอะ ไม่เอานะ ไม่เงยเหลือ 5 เพชร เดี๋ยวผมต้องไปเล่นตาหนึ่งนะครับ โอเค จบไปอีกหนึ่งด่านนะครับ โดนการันตี ใช่ ก็ถือว่าไม่เลี้ยว <laughs> ไม่เลี้ยวอะไรละ หุ้ย อะไรอ่ะ มันมีเอฟเฟกต์แบบนี้ด้วยหรอ เท่ว่ะ เดี๋ยวสักวันเราต้องมีนะฮะ โอเค Legendary ตัวแรกของ ID คือตัวทำเงินนั่นเองนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อมี part ต่อๆไป เพราะว่าอะไรรู้ไหม ไม่รู้ดิ เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะครับผม โอเค ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย